สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าช่องทิดหนวด
สวัสดีค่ะ
วี สอง Channel ครับผม
อยู่เฉยๆหน่อย
มากินตำบักหุ่งพี่น้องพ่อมันแล้วพี่น้องพ่อมันแล้ว มากมาลายขี้นก เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องเอ๋ย
มาพบกับช่วง
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพ่อเปิดกระติบข้าวก่อน
แอบแดกค่ะ แอบแดก
ข้าวเหนียวอ่อนๆพี่น้อง ผักมาหลายอย่างเลยบัดนี้มื้อนี้ ไอ้ยะหมอนี่ นี่เด้อข้าวเหนียว ปลานิ่นเอ็งรอดมาทางนี้เด้อข้าวเหนียวรอดใต้มาเลย
ข้าวเหนียวอะไรคุณจะกินขนมจีน
บอก
อืมลูกอ่ะกินยากจังเลยอ่ะ
กินแบบนี้แหละ ช่วงรายการใหม่กินไปเถียงกันไปบ่
กินอย่างนี้ใช่ไหม มันกินยาก
มามาครับพี่น้อง
อืมยอมมะระน่ากินจัง
แซ่บๆ ทอดลูกปลานิ่นครับ
ลูกปลานิลทอด
เออลูกปลานิ่นทอดก็ทอดลูกปลานิ่นอันเดียวกันน่ะ อืม หน่อยหน่อยหวังว่าคือสิบ่แก่เนาะ
น้ำมันไปไหนหมดวะ
มะระขี้นก อืม
อู้กินยากจัง
เนี่ย
ชีวิต
ชิมดูได้นะ
ลูกใหญ่ยังอ่ะ
ไม่ขม หวานหวาน เนาะพี่น้อง
ฮะ
หวาน
ผมอยู่
<laughs> เนี่ยพี่น้องหวานหวาน
ไอ้หวานตรงไหนวะ
อืม กินข้าวกับพ่อลูก ลืม เตือนใจพี่น้อง ไม่เอาลูกไม่เอา
อืม นั่นแหละทำบาปเมีย
โอ้ขออภัยพี่น้อง
ทำบาปเมีย
บักพริก โอ้พุ่งตรงเขาลำคอเลยบางอย่าง อืม อืมอากาศ
โอ้ยลูกชาย
ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้
มีใครสงสารฉันบ้างเนี่ย
บาปไพเวทมัน
นี่ มันจะเจ็บไหมเนี่ย ดูดิ ไม่อยู่อ่ะ มันกินลำบาก
มาทางนี้มา อืม
เอียงมาทางนี้
นั่งขานี้นะ
เธอก็จะกินลำบากเหมือนเดิม
อืม
อืม นี่ มามาแม่จะเอาอันนี้ให้เล่น อันนี้
เหลือแต่เครือยายแล้ว
อืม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 
อืม
ไหน ไหนไหนไหนจะเอาอะไรลูก
อืม อืม แซ่บพี่น้อง
อืม
ตัวเหือดนี่บ่า อืม เกลือสัตว์ออก
น้ำมันไปอยู่ทางนู้นหมด
อืม
ฮะ
โอ้คักๆพี่น้อง เพะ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 เพราะว่า โอ้ นานๆนานแล้วบ่ได้เฮ็ดกิน เก็บกิน ตำจวดๆแบบนี้
อืมไม่เห็นกินเลย
หือ
หมากอะไรนะ
หืม
หมากลิ้นฟ้าเธอ
หมูปลาหน่อย
อืม
โอ้ย
เออ ไม่อยากจะจับไง
อืม เผ็ดครับพี่น้อง เผ็ดต้องแซ่บ อืมอยากให้
ใช่ดิ
เผ็ดดีน่ะ อืม โอ้ยทรมานพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามเลยเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเบิ่งซื่อเด้อ เผ็ดเลยครับ เป็นไง ราชาความเผ็ด
แซ่บ
มาดามสิกินเผ็ดกว่าทินหนวด ถ้าผู้ใดติดตามทินหนวดกับมาดามแรกๆสิรู้ครับ ทินหนวดว่าทินหนวดกินเผ็ดแล้วเจอมาดามโหดกว่าอีก กินวิลึกพี่น้องเพื่อนนี่นะกินบักพริกนะโอ้โหโหดแห้ง ไล่ตั้งแต่เม็ดพี่น้องยอด ลำต้น กินนอนหากต้นบักพริกนะ
โว้ย อันนั้นเวอร์
<laughs> ว่าว่าว่ากินนอนหากมัน
กินได้มันก็จะไม่เหลือแล้วลูก อืม
ว่ายอดก็โอเคอยู่ดอกพี่น้องพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเพิ่นพากินอยู่เพิ่นตำเลย ใส่ถั่ว หากนี่มาดามกินหัวหากเลยพริก
จะไม่ได้ด้วงนะ
มันจะลากหอดยอดหอดหมากินเบิด ราชาความเผ็ด
โอ้โห พ่อ
อืมเผ็ดเผ็ด
ขนอะไรเนี่ย
หืม ขนหนูเปล่า
ขนหนูเลย
คนอะไร โอ้ เผ็ดครับ โอเคยัง ยังแซ่บอยู่ พ่อก็ยังแซ่บอยู่นะ
เออ
แต่มันเผ็ด อยู่นิ่งๆได้ไหม ไม่ใช่ปุ๊กลูกปุ๊ก เฮ้ย มื้อนี้วันเสาร์ครับพี่น้องว่าสิพักจักหน่อยมื้ออื่นเฮียมา
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ็ดงานเต็มระบบอีกวันอาทิตย์ก็ได้
พ่อ
หืม
<laughs> ทุกคน เออ
แล้วขี้โมกกับตาครับพี่น้อง ไปเลยครับ มือใหม่อ่อนเบื่อเพชร
ทุกคน เป็นคลิปที่ทรมานตัวเอง โอ้ย
เฮ้ยครับ ปิดดัก
พ่อจ๋า
เพชร
ไม่มีมือจะเช็ดอ่ะ
โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ทีมหน่อยกับมาดามนั่นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิขอลาพี่ลาน้องเพียงสำนี้แหละครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสุขๆมันๆ